ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อันนี้ ชุบ อันนี้ขุนแผน นะฮะ ครับผมก็ได้ข้อมูลมาก็ชอบนะ ก็ชอบ อันนี้ขุนแผนที่ไหน ใครรู้บ้าง คือต้องบอกครับว่าแบบเนี้ยผมรู้ ผมก็ต้องรีบนำมา คุยกับแฟนเพจ เลยทีเดียวเชียว รู้ปุ๊บ ต้องเอามาปั๊บ นะเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ผมขอบคุณนะครับคือตอนเนี้ย เวลาใครมีข้อมูลพระที่พระแท้ที่ถูกรังแก ผมใช้คำนี้ได้ไหมเขาก็จะชอบส่งมาหาผม ส่งมาผมก็ยินดีครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะแฟนเพจผม จะได้พระดีๆไปแขวนกัน ในราคาที่ไม่ต้องไปเสียเป็นแสน เป็นหมื่นเป็นแสน อันนี้คือ ขุนแผนวัดไผ่ล้อม นะครับอันนี้คือขุนแผนวัดไผ่ล้อม นะฮะ เอาง่ายๆว่า จากข้อมูลที่ผมได้คุย ขอนี่หน่อย นะฮะกับคนที่นำพระมาให้ผมเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าเนี่ย คือพระขุนแผน ที่หลวงปู่ทิมเสก เพราะหลักฐาน ที่เขา นำมาให้ผมนั้นมันเป็นหลักฐาน ที่สอดคล้องกับความจริง นะขุนแผน วัดไผ่ล้อม บ้านค่ายระยอง พิธีนี้ไม่ได้มีปู่ทิมองค์เดียวเสกนะครับ พิธีนี้ยังมีพระเกจิอีกหลายรูปนั่งเสก แต่ที่แน่ๆ เขามีหนังสือมาให้ผมดู นะและธรรมาสน์อันเนี้ย ยังอยู่ที่วัดไผ่ล้อม ธรรมาสน์ เนี่ยที่ปู่ทิมนั่งเนี่ย ยังอยู่ที่วัดไผ่ล้อม นะจริงๆอ่ะผมก็ไม่ค่อยจะข้ามไปจังหวัดอื่น เขาก็ให้ผมดู ผมก็หยิบพระมาส่อง ผมหยิบพระมาส่องปั๊บ พระปีอะไรพี่14อ๋ออันนี้แน่นอนครับ ตรงตัวพระปี14 ตรงตัวครับอันนี้คือพระปี14แบบไม่ต้องมีเงื่อนไข หันหลัง องค์ที่มียันไปปั๊บ แน่นอน อันนี้ยันปู่ทิม เขาบอกว่าพี่โอ๊ต เนี่ย คือเนื้อผง จินดามณี ผมบอก ผมเชื่อพี่ เขาบอกว่าอ้าว ทำไมพี่โอ๊ตเชื่อผมอ่ะ อ้าวจะไม่ให้ผมเชื่อได้ไงอ่ะ ผมถามว่ายันเนี้ยยันอะไร เพื่อนๆนี่ยันอะไรครับ เนี่ยยันอะไรครับ ยันกระบองไขว้ยันห้า ปู่ทิม อะไรก็แล้วแต่คุณพิมพ์มาเลย ผมจะบอกให้นะครับ นะอันนี้คือยันห้าใช่ไหม อันนี้ยันห้านะอันนี้ยันห้าโอเค รู้เรื่อง ยันกระบองไขว้ยันห้า ได้หมดแหละ ก็พิมพ์กันเข้ามา ผมถามว่าเนี่ยยันอะไร อันนี้ยันอะไรครับ อ้าวถ้าอันนี้ยันห้า อ้าว อันนี้ก็ยันห้าเหมือนกันไหม แล้วทำไมยันห้ากับยันห้าไม่เหมือนกันนะ เขาถามยันอะไรไอ้คนแรกก็ไม่มีความรู้ก็บอกยันห้า ก็ห้ากันมาก็ไม่มีห้าตัวไง จริงๆมีหกตัวด้วย1 2 3 4 5 6ใช่ไหมครับอาจจะอย่างนี้ก็ยันห้านี่ก็ยันห้า มันไม่ใช่ นะครับผมจะบอกให้เพื่อนๆว่ายันตัวเนี้ย คือยันจินดามณี ก็รู้จักอยู่ไม่กี่ยันนะตีนะสิงเหยันสามยันใบพัดยันห้า คือคนที่พูดไม่ได้รู้พระเวท ยันอันนี้คือยันจินดามณี เขาบอกเฮ้ยพี่โอ๊ตผมขนลุกเลย ไม่ใช่ยันห้าเหรอ ผงเนี้ยเรียกผงจินดามณีถูกต้องเลยเพราะยันนี้คือยันจินดามณี นะครับไปถามคนที่เรียนพระเวท ว่ายันเนี้ย ใช่ยันจินดามณีเหมือนผมบอกหรือเปล่าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ยันหัวใจนางพันธุรัตน์ ฉะนั้นพระหลวงปู่ทิมเนี่ย ใช้ด้านเรียกลาภ นะฮะจินดามณีพระหลวงปู่ทิมเนี่ย เด่นจริงๆคือเรียกลาภ ลูกศิษย์ใช้แล้วร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เห็นไหมฮะอิสวาสุ ถ้าพี่สุพนัทบอกว่ายันจินดามณีอิสวาสุขึ้นยอดมันตรงเป๊ะครับ อิสวาสุ เห็นไหมแล้วมียันอุขึ้นไปเนี่ย คือยันจินดามณี อ้าวอยากรู้ว่าจินดามณียันจินดามณีคือยันคือคาถาที่พระฉานพระสั่งใช้เรียกเนื้อเรียกปลามนจินดา ยันจินดามณีคืออะไรมนจินดาคือมนที่พระสังใช้เรียกเนื้อเรียกปลา ถ้าบอกว่านะ อิสถ้ายันจินดามณีต้องมีอิสวาสุขึ้นยอดมันตรงเป๊ะอยู่เลยครับเนี่ยโอ้ชัดเลย เนี่ยอิ สวาสุ ฉะนั้นพระหลวงปู่ทิม ใช้ นะ เป็นพระผงที่เรียกเงินเรียกทอง อย่างรุนแรง ซึ่งถ้าพระผงวัดไผ่ล้อมรุ่นนี้ เรียกว่าพระผง จินดามณีตรงเป๊ะ นะครับ แล้วเขามีภาพถ่าย ปู่ทิมที่มาเสกปี14แล้วธรรมาสน์อันเนี้ยยังอยู่ที่วัด พอผมฟังข้อมูล โอ้ มา พอคงกำลังสับปะรดก็มาเสกนะปู่ทิมนั่งธรรมาสน์พอคงนั่งเสก พอรวยวัดท่าเรือ พอหอมซากมาก พอชื่นมาบคา พอรัดหนองกระบอกที่ทำแพะ นะพอสละวัดประดู่ทรงธรรม พอสมชายวัดแม่นางปื้ม ประวัติชัดเจนขนาดนี้ โอ้โหผมบอก มีเท่าไหร่ครับ ผมบอกว่าพี่โอ๊ตผมก็มีไม่เยอะ แต่ ในสายเขาต่อต้าน ผมเลยบอกว่าแล้วคนที่ต่อต้านน่ะเขาเป็นศิษย์หลวงปู่หรือเป็นพ่อค้า เขาบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่โอ๊ต เขาบอกว่าคนที่แกะบล็อกเนี่ย นะครับ ชื่อ อาจารย์สายพินยอดยาดี เป็นคน อยุธยาแล้วได้เมียที่ระยอง เขาบอกว่า ทั้งหลักฐานที่ปู่ทิมเสก ทั้งหลักฐานคนแกะบล็อก คืออาจารย์สายพินยอดยาดีเนี่ย เขาบอกให้ไปถามคนเฒ่าคนแก่แถวนั้น ปี14ยังมีคนที่ไม่ตายอยู่เยอะ เขาก็บอกเนี่ยผงจินดามณีปู่ทิมนั่งเสก นะฮะ ฉะนั้น ก็เลยอย่างนี้เอามา อย่างนี้ผมยินดีครับ เพราะอะไร พระที่พ่อค้าขายกันอะ ประวัติยังไม่ชัดเจนเท่านี้เลย ผมไม่ใช่คนเชื่ออะไรง่ายๆแต่วันนี้เมื่อประวัติชัดเจนแล้วผมส่ององค์พระอันนี้คือพระแท้ อ้าวพี่บงเพชรเหรอครับ นายสมเกียรติยอดยาดี มาเป็นลูกชายคนแก่และเป็นเพื่อนเราเอาสุดยอดขอบคุณครับ ผมบอก มานะครับ ไลฟ์ผมพอจะมีประโยชน์ ต่อการที่อนุรักษ์พระแท้แล้วทำให้คน นะ ที่มีตังน้อยได้แขวนพระหลวงปู่ทิมเนี่ยแล้วพระผงจินดามณีแน่นอนครับแขวนไม่มีอด มนจินดา คือมนที่แขวนแล้วนะเนื้อปลา ถ้าสมัยนี้ก็เหมือนกับเงินทองทรัพย์สมบัติมาเองอย่างอัศจรรย์ลอยมากับอากาศ นะครับ อ้าว พร้อมกันที่จะเอาไหม ใครอยากได้กด9มา อันนี้ชุดแรกที่เอามาเผยแพร่แล้วยังเขาบอกเขาไปขนมาให้ผมอีก โอ้โหขุนแผนปู่ทิม องค์เป็นล้านองค์หลายหลายแสน นะอันนี้14แล้วไม่ใช่ปู่ทิมเสกอย่างเดียว นะ เสกกันหลายท่าน อ้าว ถ้าพร้อมแล้วนี่ ครับขอบคุณครับพี่ยงเพชร องค์ละ นะขุนแผนหลวงปู่ทิม องค์ละ 7-8 แสนล้าน นี่ก็ขุนแผนหลวงปู่ทิมเหมือนกันแล้วเป็นมนจินดาด้วย นะผงนะผงจินดามณีด้วย นะครับเอาไปองค์ละ 1,800 บาท 1,800 บาทมีให้2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 20 องค์ 1,800 บาท ชัดเจนครับพิธีเขาเสกปี14ทันปู่ทิมก่อนพระวรหารไล่อีก 1,800 บาทมี20 องค์นับเป๊ะเป๊ะ8พี่วัชรพันธ์19แล้วผมก็ต้องใส่ไข่ปูเบรกนะบัตรนาว ไปหาเก็บกันครับ สุด พี่ ทำลงสัก บ่ได้นะ สุดที่พี่คินใช่ไหม นะครับ พี่สันดานสันดอนก็ไม่ทันน่ะพี่ทวีก็ไม่ทัน ไปหาเก็บกัน ไปหาเก็บกันเลยผมแนะนำให้เลย อันนี้ผมใช้ศักดิ์ศรีผมการันตีว่านี่คือพระปู่ทิม แล้วเป็นผงจินดามณี ซึ่งผงนี้ถ้าใครมีไว้แล้วบูชา นะครับ ลาภยศจะลอยมาเองอย่างอัศจรรย์ นะครับถึงแค่พี่คินนะแอดเอ้ย ใครที่ปิด 1,800 แล้วไม่ทันกด1ไว้ ผมชอบพระต่างวัดเพราะประวัติชัดเจน เขามีการบันทึกไง นะฮะโอเค คนที่ปิด 1,800 แล้วไม่ได้ของ กด1ไว้ นะครับแล้วเดี๋ยวคุณมาปิด จากนี้กันอันนี้ รุ่นที่เขียนพศชัดเจนผมจะไล่ฟังแบบนี้ก่อน นะครับอันนี้น่าสนใจทีเดียวเชียว อันนี้เคลือบด้วย ยางนา ยางนาก็คือ นะฮะ ยางไม้อะของต้นยางนา นะครับ คือยางนาคือยางของต้นยางนา อันนี้เป็นจิ๊กซอว์สำคัญสำหรับผมเลยนะ ครับเคลือบด้วยยางนา อันนี้เนื้อผงลงชื่อวัดลงปีเรียบร้อย นะครับ อันนี้มีชื่อวัด คนใจเย็นๆนะได้ทุกคนนะใจเย็น คนที่ปิดมาแล้ว ที่กดหนึ่งค้างไว้ นะครับองค์ละ 2,000 บาท นะแค่พิมพ์ว่าโอเคพอ ส่วนคนอื่นที่จะเอาพิมพ์ปิด 2,000 มา คนที่กด1ที่ปิด 1,800 ไม่ได้อันนี้ 2,000 ถ้าเอาพิมพ์คำว่าโอเคพอ นะส่วนคนอื่นที่ไม่มีโควต้า 2,000 บาทพิมพ์ปิดมาเดี๋ยวนี้ 1 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20ให้20องค์ผมเก็บไว้2องค์ ต่อไปจะไม่ถูกครับ นะครับ ใส่ไข่ปลา ผมนับแล้ว นะจบที่พี่ PK ขุนแผนแบบนั้น 7-8 แสนแบบนี้ ไปหาแขวนกันครับดีกว่า ก็คือพุทธคุณใกล้เคียงกันน่ะ ถูกไหมครับแต่ถูกกว่า สวัสดีครับน้องอ้ำท่าไม้นี่ ต้องบอกว่าผู้ที่บุกเบิกเล่นพระมากับผมเลย นะน้องอ้ำท่าไม้ ตอนนี้ได้ดิบได้ดีเป็นอยู่เมืองกาญไปแล้ว อ้าวติดตามได้เฟซอ้ำท่าไม้อ่ะฉะนั้นก็จบไป ส่วน อันนี้ ผมก็จะดูถ้าผมมีซ้ำกันนะผมก็จะจัดให้ อ่ะผมเก็บไว้เท่านี้แล้วกัน นะครับหมดละผมก็เก็บไว้วิจัยอ๋ออันนี้มีอยู่ อ่ะนะครับอ่ะอันนี้มีอยู่ พิมพ์นี้ นะครับพิมพ์นี้ นะหลังยันจินดามณี ไม่ต้องมาก4องค์องค์ละ 1,500 พิมพ์ปิดไป1,500 บาท เขียนว่าพิมพ์ปกโพแล้วกัน พิมพ์ปกโพ 1,500 บาทมี4องค์ พี่คิน1พี่ไวเลิศ4จบแค่พี่ไวเลิศ จบแค่พี่ไวเลิศ แค่นั้นนะครับ4องค์ แน่นอนครับมีน้อยไปยังปิดในกลุ่มกันได้ไปปิดในกลุ่มกันได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น เรียกพิมพ์อะไรดีล่ะ ก็คงเป็นพิมพ์ขุนแผนก็นั่นแหละ ผมก็เรียกไม่ถูกผมก็ไม่มีสิทธิ์จะไปตั้งชื่อพิมพ์เขาอะ นี่เท่าที่ผมรู้นะ พิมพ์เนี้ยแพงที่ผมรู้ นะครับอ่ะพิมพ์นี้ก่อน เนี่ยก็เรียกว่าพิมพ์เสมาแล้วกันเหมือนเสมาโบสถ์นะ เรียกว่าพิมพ์เสมาคว่ำแล้วกันไม่ใช่คือจริงๆผมไม่มีสิทธิ์ไปตั้งชื่อพิมพ์ให้หรอกแต่แอดมินผมจะเขียนใบรับประกันไม่ถูก แอดมินเขียนพิมพ์เสมาคว่ำแล้วกันมี2องค์ นี่ นะครับพิมพ์เสมาคว่ำมี2องค์ อ่ะเอาไปองค์ละ 1,400 ตัวเลขจะได้ไม่ซ้ำกันเอาตามชื่อที่ผมอ่านนะครับเพราะว่าบางครั้งอ่ะเครื่องพี่ขึ้นก่อนแต่เข้าสตูช้า นะครับไม่ว่ากันนะครับ เนี่ย 1,400 กับพี่ดุสิต สังกจาย โอ้สังกจายนี่แน่นอนครับนอกจากเป็นผงจินดาแล้ว ยัง เป็นพิมพ์สังกจายอีก ก็ต้อง โชคดีสุดๆอ่ะ นะสังกจาย นี่ องค์ละ 1,800 ผมบอกเลยนะถ้าหาสังกจายดีๆแขวนไม่ได้เนี่ยจบ สังกระจายเขียนพิมพ์สังกระจาย 1,800 ผมไม่รู้กับพระมีแค่นี้ไปหาในกลุ่มเขานะรีบไปหาเก็บหลังจากวันนี้เนี่ยแพงแน่นอน3 องค์ เอาที่ผมบอกนะเอาที่ตามราคาผมบอกนะ ส่วนอันนี้ยันปู่ทิมเนี่ยยันจินดามณีเนี่ย นะครับ องค์ละ 2,000 มีให้2 องค์ มีเท่านี้ครับมีเท่านี้มีเท่านี้ นะครับผมได้ทำงานง่ายๆพี่ชินแล้วก็พี่นาสารได้2 คน พิมพ์นี้แพง มีองค์เดียว ปิด 3,000 บาท เรียกว่าปกโพใหญ่แล้วกัน ผมไม่รู้ก็ตั้งชื่ออะไรหรอกแต่เนี่ย นะครับ จบ รูปปู่ทิม มีจาน สายปู่ทิม เอารูป แม่ยังห่วงอยู่แป๊บนึง นะฮะ เอาแบบพีคๆของ วงการกันเลยไหม ครับ ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับวัดหัวขาวว่า พิมพ์ใน inbox ไว้นะผมจะโทรกลับ อันนี้ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่แท้ดูง่ายสบายตาและสบายใจ เต่ายุคแรกๆของเมืองไทย อันนี้แน่นอนครับ เป็นแสนอยู่แล้วครับ ก็แน่นอนแล้วครับนะวิชาพญาเต่าเรือนใช้แล้วอายุยืนไม่อดไม่อยาก โอ้โหผมหยิบเต่าเพราะเงินมานะฮะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ ไป คุณมีเวลากัน2 นาที กับเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแท้แท้เก๊เพิ่มมาอีก10,000นะฮะเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน10,000นี่ค่าทอง ผมบอกแล้วว่าเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแท้ๆ อันนี้คือสวย นะฮะ รูปหล่ออันเป็นล้าน นี่ก็คือเต่าที่แพงที่สุดของประเทศไทย ใช่ไหม เต่าว่าเงิน พอแก้วแม่แก้วเว้ย แน่นอนครับ พูดได้แค่เพียงว่า ช้ำๆยังเป็นแสนนะ อันนี้เก๊คือเพิ่มให้20,000เลย พระแท้ดูง่ายครับความเก่าหยิบมามันจบอะ พิมพ์ถูกยอดตรงกลาง พระแท้หยิบมาเนี่ย คนดูไม่เคยเห็นพระเลยยังรู้ว่าแท้เลยครับ ช่วงนี้ผมจะเอาแต่พระยอดนิยมของวงการ ก็มีพระแบบแบ่งปันแล้วก็พระยอดนิยมของวงการมาให้แฟนเพจด้วย13 วิสุดท้าย ใครจะได้เป็นเจ้าของฮะ โอ้โหเอาว่าเต่าเพราะเงินแท้ๆเนี่ย มีตังก็ไม่มีให้ซื้อครับอันนี้คือยอดนิยมของวงการครับ หมดเวลาครับ โอ้โหฮะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้ ย้อนกลับมาดูราคา จะเป็นลมฮะ เดี๋ยวเต่าเพราะเงินเนี่ย เราคุยกันที่หลักหมื่นนะฮะ โอ้โหถ้าเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานราคานี้ ย้อนกลับไปคือเรื่องราคาพระ ผมกล้าพูดคำนี้นะ พระยอดนิยมราคารายการผม ถูกกว่าที่อื่นนี่มากกว่า 40% เพราะอะไรเพราะผมให้แฟนเพจเป็นคนใส่ราคาเองไง รายการผมปิดตรงเวลาหน้าม้าไม่มีไง การที่เราจะอยากรู้ ราคาเต่าหลวงพ่อเงินเราสามารถ นะเปิดดูแล้วก็เช็คราคาได้ ว่าคนมีเขาเปิดกันเท่าไหร่ปล่อยเช่ากันเท่าไหร่ อันนี้สวยสวยแบบไม่มีไร้ที่ติสวยแบบไม่ได้แขวนเลย พระทุกองค์ผมนำมา แบ่งปันแฟนเพจผ่านไลฟ์สด ตัดกลับไปเก็บไว้ใน YouTube ถูกไหมฮะ ฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะนำพระไม่ชัดเจน ขึ้นมาแบ่งปันได้อยู่แล้ว ถามมีความสุขไหมก็มีความสุข เรื่องกำไรขาดทุนก็คือเพื่อนๆดูพระในห้องผมดิ อันนี้แค่พระที่ผม นะ เช่าทุกวัน นะครับ ผมก็เช่าพระไม่ได้น้อยกว่าที่แฟนเพจมาเช่าพระผมมาแต่ละวันนะ เพราะผมมีความสุขกับการ ได้ส่องพระแท้ ได้ของที่เรารู้ว่าหายากและมีคุณค่า อ่ะนะครับ ผมต้องบอกว่าบางครั้งอะขึ้นที่เครื่องพี่อะทันแต่เวลาวิ่งเข้ามาในสตู มันเป็นอีกอันหนึ่งก็อย่าว่ากัน